อ้าวรถสิบล้อออกไล่ครับครับบัดพี่น้องเอา ไป เอิ้นเมิด เอิ้นเอิ้น เอิ้น ตั้งลำ ไปบอกเจ้าที่เจ้าทางปลอดภัยออกมาแล้วละเที่ยวนึงมามีปัญหาแล้วละ ไป อืด ไปไปแล้ว ไปแล้วยักษ์ไงอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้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  นี่น้ำหนักไหลไส้มาเต็มที่ ไปจะไป เออ อ่ะมา ทางแคบๆมัน เออ ไปไปไป ปลอดภัย ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโห ไปแล้วไปแล้ว อ่า โอเค สะดวกปลอดภัยครับพี่น้องครับ ไปแล้ว